Benz E300 bluetec Hybrid มาด้วยอาการเส้นนำแสง ฝั่งขวานะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เราแกะไฟไปแล้วนะฮะไม่ติดนะ ผมจะให้ดูนะฮะสำหรับข้างที่ติดปกติ จะประมาณนี้นะครับ เส้นนำแสงจะมีเส้นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 นะครับ มี 4 เส้น นะครับ อยู่แถบนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เราเห็นเนี่ยไฟออกจากนี่ไปนะครับ วิ่งไปถึงด้านหลังนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวทำการซ่อมนะครับ ข้างนี้นะฮะ ข้างนี้คือข้างขวานะครับ ดูเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆดีกว่าฮะ ผมขอปิด ไฟหน่อยนะครับ ปิดฝาท้ายเราจะเห็นนะครับ ลักษณะของ ไฟเขาจะขึ้นแบบนี้ฮะ มีดวงเล็กนะครับทับทิมบนฝาท้ายนะครับทั้งคู่ซ้าย แล้วก็คู่ขวานะครับ ไฟที่ไม่ติดคือไฟดวงใหญ่นะฮะที่มีปัญหาบอดนะครับ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้ครับ มาส่งงาน Benz นะครับ E 300นะฮะ งานซ่อมไฟท้ายนะครับ นี่ฮะด้านนี้ ไฟท้ายดวงใหญ่นะครับ ด้านขวามาด้วยอาการเส้นนำแสงไม่ติดนะฮะตอนนี้แก้ไขเส้นนำแสงติดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวปกตินะฮะแบบนี้เนี่ยไฟเบรกติดปกติครับ สำหรับใครที่ใช้โฉมนี้อยู่นะฮะ W212 เจออาการไฟท้ายติดไม่ครบเส้นนำแสงหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาแวะมาหาน้าได้ครับ